คันหูไม่รู้เป็นอะไร และถ้าชอบปั่นหูแคะหูล่ะ จะเป็นอันตรายหรือเปล่า วันนี้หมอขอบ่น คุณหมอรักษาหูมีความอัดอั้นตันใจ อยากจะมาระบายในรายการ โอ้โห เชิญเลยครับคุณหมอ ยินดีมากครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้ถือโทรโข่งเลยนะคะ แบบนี้หมอต้องขอบ่นดังๆแล้วล่ะค่ะ หมอขอบ่น เรื่องที่หมอจะขอบ่นในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่หมอรักษาหูเนี่ยเจอกันบ่อยมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องที่คนไข้ชอบปั่นหูแคะหูค่ะ อาการของคนไข้ที่มานะคะ ก็คือมีเสียงก๊อกแก๊กดังในหูค่ะ ใช้ไม้พันสำลีปั่นหูใช่ไหมคะ ปั่นไปปั่นมาก้านออกมาได้ค่ะ แต่สำลียังคาอยู่ในรูหูเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังใช้เล็บแคะด้วยนะคะ ปัญหาที่ตามมาก็คือเป็นแผลถลอกในหูแล้วก็มีหนองไหลค่ะ ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยค่ะ ปกติเนี่ยขี้หูของคนเราเนี่ยค่ะก็ช่วยป้องกันเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันแมลงด้วย ในระบบร่างกายของเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะกำจัดขี้หูออกมาเองได้ค่ะ เวลาที่เราขยับกราม เวลาที่เราพูดหรือเวลากลืนเนี่ยค่ะ มันก็จะค่อยๆดันขี้หูออกมาเองได้ด้วยค่ะ เวลาที่เราใช้ไม้พันสำลีแคะหูใช่ไหมคะ ขี้หูบางส่วนเนี่ยก็จะออกมากับไม้พันสำลีค่ะ แต่ขี้หูอีกส่วนหนึ่งก็จะถูกดันเข้าไปด้านในได้ค่ะ ทีนี้ก็จะไปอัดแน่นกันแล้วก็สะสมอยู่หน้าแก้วหูนะคะ ขี้หูก็จะถูกอัดแน่นเข้าไปในหูมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จะทำให้เราสูญเสียการได้ยินได้ค่ะ หูน่ะไม่ใช่ขนมครกนะคะ ไม่ต้องไปแคะมันค่ะ เอาไว้ใช้ทำความสะอาดเช็ดมาสคาร่าอายไลเนอร์ก็พอค่ะ พฤติกรรมแบบนี้เลิกได้เลิกนะคะ
โอ้โห การปั่นหูการแคะหูมันอันตรายกว่าที่คิดอีกนะครับ ใครที่มีพฤติกรรมอย่างที่คุณหมอบ่นมาแล้วเนี่ย เห็นทีจะต้องบอกลาที่ปั่นหูได้แล้วนะครับ กลับบ้านเอาไปทิ้งก่อน หมอขอบ่น